สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้นะเดี๋ยวมาดูล้อมือสองครับวันนี้ return เข้ามา3ชุดครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างแล้วก็5รู6รูยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวตามผมมาดูครับนะเริ่มจากชุดแรกครับนี่มาตากล้องดูนะ T37ครับขอบ18 9ครึ่ง10ครึ่งคู่ยาง25 50 R18ครับล้อไม่มีดุ้งไม่มีแตกครับแต่ว่ามีขี้เกลือบ้างตามการใช้งานครับ5รู114นะครับสีน้ำตาลนะครับหยอดแดงดูสภาพล้อหน่อยนะ ก็มีขี้เกลือบ้างนะดูสภาพล้อนะล้อมีเกลือมีถลอกบ้างนะครับนะแล้วก็ยางดอกยางก็พอใช้งานครับนี่ดูสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าพอใช้งานครับนะถ้าเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยสบายเลยนะครับก็ชุดนี้เสนอให้ 5,900 บาทโอ้โห จัดส่งให้ฟรีด้วยครับนะ 5,900 บาทมาเดี๋ยวมาดูชุดที่2ครับนะ T37 6รูครับ9ครึ่ง10ครึ่งขอบ18เหมือนกันครับ6รูนะครับใส่ตัวสูงตัวเตี้ยได้นะครับถ้าเกิดตัวสูงก็ย้ายแหนบก็ได้นะแต่ว่านี่ก็เป็นตัวเตี้ยได้หรือว่าอยากใส่ตัวสูงผมก็จะเปลี่ยนยางให้นะ9ครึ่ง10ครึ่งคู่ยาง255ครับเท่าไหร่เอ่ย50นะครับ R18 ครับยางก็ดอกยางพอใช้งานนะตากล้องดูดิ นี่คู่หน้านะเป็นซูม เป็นดีเคนติ1คู่แล้วก็อะไรเนี่ย สปอร์ตเอ็กอีก1คู่นะครับก็พอใช้งานแล้วกันเนาะ9ครึ่ง10ครึ่งคู่ยาง50นะครับยางก็ถือว่าคู่หน้าได้เลยคู่หลังก็พอใช้งานนะชุดนี้นะเอาไปเพียงนะครับ 6,900 บาทโอ้โหว้าวว้าว 6,900 บาทนะครับต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีไม่มีดุ้งไม่มีแตกครับนะก็มีเบียดบ้างนิดหน่อยครับนะตามการใช้งานเทิร์นมาถูกๆก็จัดให้ถูกๆเลยนะ นะเดี๋ยวมาดูหนึ่งชุดครับนี่นะ ล้อเวลชุดนี้ 9.5 ทั้ง4ล้อนะครับนะ 9.5 4ล้อนะครับขี้เกลือมีบ้างนิดหน่อยครับนะไม่เยอะครับนะไม่เยอะนะ9.5 4ล้อ6รู139.7 ใส่ตัวเตี้ยตัวสูงได้นะครับนะถ้าอยากใส่ตัวสูงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางให้ได้นะเป็นยาง60นะถ้าเกิดใส่ตัวเตี้ยใส่ได้เลยครับล้นนิดๆนะครับนะออฟเซ็ตล้นนิดหน่อยครับคู่ยางฮีโร่ R11 แก้มขาวนะครับถ้าเกิดไม่ชอบแก้มขาวหักผมหันให้เข้าในได้ฟรีนะครับก็นะยางปีอะไรเอ่ย ยางปี19นะครับแต่ว่าดอกยางเหลือๆนะดูนะฮะนี่นะบอกเลยต่างจังหวัดเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยสบายเลยนะล้อขี้เกลือเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับนะก็โอ้โหแบบ ยังไงอะสวยอะนะการชุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะก็มีรอยเบียดนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวผมจะ ส่งรูปเพิ่มเติมให้ครับชุดนี้ครับมาที่ร้านนะครับเชิญราคาลงอีกครับต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีชุดนี้เอาไปเพียง 7,900 บาทเท่านั้นนะโอ้โหว้าวว้าวว้าวนะที่พูดมาเนี่ยสูงมากนี่ 7,900นะครับนะชุดนี้นะ อันนี้ 6,900นะครับอันนี้ก็ชุดนี้นะ 5,900ถ้าเทิร์นล้อเดิมนะล้อเดิมมาทุกสภาพเลยนะล้อเดิมนะพูดถึงล้อเดิมนะ จัดไปลดชุดละ 3,000 ชุดนี้เพิ่ม 2,900 3,900 4,900 โอ้โหนะโคตรถูกนะถ้าเป็นล้อแต่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะรับรองว่าถูกกว่านี้แน่นอนฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งรีเปิด8 โมง 2 ทุ่มทุกวันวันนี้ขออนุญาตรีวิวของถูกๆครับรีบมาตำนะครับเดี๋ยวจะหมดครับสวัสดีครับ